ยุทธพงศ์เทวิน
อาจารย์ยุทธพงศ์มันเปลี่ยนชื่อใหม่
เป็นอะไรยุทธเป็นอะไรวะ
ลิปพัฒน์
สิบประภาพ
สิบประภาพ ยังไม่ได้หนังไอ้เหี้ย
แสดงว่า10 ครั้งไม่พลาดหมด
พอดีที่บ้านจัดการให้ครับ
รัตนา
ไอ้เหยินไอ้เหยิน
ยุทธจักร ยุทธจักร
อาจารย์ผมไม่ได้ทำมันดูบุหรี่นะครับมันดูเอง
มันหล่อขึ้นไว้
ไอ้ทิมไอ้ทิมไอ้ทิมพาดู
ดนัย
ไม่มาครับ
ศิระวงศ์
แอปเส้น
สกล
มีเรื่อง
กรกฎ
มีเรื่องผมอยากสงสัยเลย อาจารย์ไปหาได้ไงวะ
เฮ้ยไอ้ที่มึงทำนี่มึงจำได้ว่ามาตอบยังไงใช่ไหมเนี่ย
ไทยพิเชษไอ้อ้วนไปไหน
อ้วนไม่มา
อ้วนเมาครับเมียพากลับบ้านแล้วครับ
เลยวันไหว้ครูอาจารย์ไปห้องอ้วนยังไง
จริงๆครับ
ทำไม
ที่ไปทำพานที่ร้องไห้กันอาจารย์
ที่ว่าเตะบอลเตะบอล
อนุรักษ์
ถ้าทำพานเขาโทรไปบ้านกู
สุภชัย
ที่บ้านอ้วน
ศิรวิทย์
อยู่หอใครวะ
ธีรพงศ์
หอยาโม
ครับ
ใช่ไหม
แต่กูไม่อยู่กูเลย
1 2 3 4 5ตัวแทนห้องกอมา5
ห้องกอมา5โอ้กูต้องแก้ใบเช็คมาเลยเนี่ย
นัท
แอปเส้นอยากมา
พานุภูมิ
ครับนี่
อะไรนะเนี่ย
อ่านไม่ค่อยออกอาจารย์ อ่านไม่ค่อยจาก
สิ
มาครับโอ้ยังไม่ได้เรียก
เอกชัยคุณพ่อเกษียณยัง
ปีนี้ครับ
ใช้
ครับ
อยู่ชายแดนครับ
วิทยวัฒน์
ใครวะโอเคใครวะ
ไอเอฟเอฟ
ทวีศักดิ์
เป็นตำรวจแอปเส้น
เอาเนี่ย
เกียรติศักดิ์ติดเมียหมดเลย
เอ๊ะมันอยู่ไหนวะ
โพนรงค์
เลี้ยงลูกครับ
ปกาสิทธิ์
ลูกเพิ่งเกิดแอปเส้น
ของบ้านเอเลย
สุซาต
บ้าน
รัฐการ
เอใช่
เมืองนอกครับ
ทีทัศน์
ติดผู้หญิงครับ
ติดผู้หญิง
ผอมลงไหม
มันไม่ผอมเลยครับ
โอ้ยหนักกว่าเดิมอีกครับอาจารย์
อาจารย์มาลงเฟซบุ๊กมาลงแต่รูปของกินอาจารย์คิดดู
เกลียดมากเลยมานพ
มานพขายโทรศัพท์อยู่ครับ
มานพติดอยู่ครับติดอยู่
สุกมล
เอเซน
นี่รุ่นแรกของรุ่นใช่ไหมเนี่ย
ผมไม่ใช่หรอก
ไม่แน่จะอาจารย์น่าจะมีใครแอบอยู่อีกคนนะ
ต้องแอบมี
ต้องแอบมีนะผมว่า
ผมใช่ไหมล่ะ
ไม่ใช่ครับ
แต่อ้วนขึ้นนะแต่ขาไม่โต
ร่างสูงดีรูปร่างดี
ไม่มา
ทรงพล
ไม่มีคนโทรบอกมันกูไม่โทรบอก
หล่อนะอาจารย์หล่อนะ
ไม่หรอกภาษาว่าทุก
ผมเห็นมันผมชอบผู้ชาย
วิ่งไปแล้ว
หน้ามันหวานว่ะ
หล่อนะอาจารย์
ต้องตับเช็ค
ตุ๊ดครับอาจารย์
มันต้องตับเช็ค
แต่นี่ใกล้ฝรั่งใกล้ฝรั่งนะ
ผมเห็นหน้ามันในเฟซบุ๊กผมจำไม่ได้อาจารย์ผมว่าฝรั่ง
มันสวย
หน้าฝรั่งเนี่ย
ให้ไปทำตรงไหนเพิ่ม
เฮ้ยใครอยากกินถั่วดำไหม
ใกล้ฝรั่ง
วันขึ้นอีกนะฮะ
เหรอแต่หัวหน้ามันเท่าเดิมส่วนสูงก็เท่าเดิม
แต่ผมว่าตัวมันยาวขึ้นนะ
หำก็เท่าเดิมครับ
คุณถามว่าส่วนไหนที่มันยาวขึ้นชัยวัฒน์
แอปเส้น
แอปเส้น
ณัฐวุฒิ
ไอ้นี่แหละตัวตั้งเลย
อานนท์
ทีวีเนี่ย
อานนท์ สมบัติ
สมบัติแต่งงานครับ
1 2 3
สมบัติการนนท์ไงแต่งงานกันแล้ว
4 คนเว้ย
ดูนามสกุลสิ